ค่ะก็จะมาเล่าความประทับใจใน Give More นะคะ อันดับแรกค่ะ ความมั่นคงของบริษัท ประธานบริษัทของ Give More ก็คือ ดรณัฐพัฒน์ อัมพันยุทธ ท่านเป็นประธานบริษัทคังเซ็นเคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลที่ดิฉันทำธุรกิจกับคังเซ็นมา ยี่สิบห้า ปี รู้สึกประทับใจในการดูแล สมาชิกของท่านนะคะ แล้วก็ดรณัฐพัฒน์ อัมพันยุทธเนี่ยท่านเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง เป็นนักเรียนนอกค่ะ เรียนจบปริญญาตรีและปริญญาโทจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็มาต่อปริญญาเอกที่ประเทศไทยนะคะ ท่านมีความรู้มีความสามารถมากมายเลย ชอบเรียนรู้ด้วยนะคะ เรียนแม้กระทั่งการขับเครื่องบินเลยค่ะนะคะ ท่านชอบขับเครื่องบินเล็ก และนำเครื่องบินเล็กเข้ามาขายในประเทศไทยด้วย ทรัพย์สินนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เกิน ห้าพัน ล้านบาท มีความมั่นคงแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ พื้นฐานทางด้านธุรกิจนะคะ เรามีบริษัทแม่คือคังเซ็นเคนโก เราขยายสาขาไปทั่วอาเซียนค่ะ เวียดนามกัมพูชาพม่าลาวและอินโดนีเซียนี่เราไปขยายมาแล้ว บางประเทศก็ สิบ ปี บางประเทศก็ ยี่สิบ ปีนะคะ ดรณัฐพัฒน์ อัมพันยุทธบอกว่าคังเซ็นไปถึงไหน Give More ก็ต้องไปถึงนั่นค่ะ นี่คือดีที่หนึ่งนะคะ และเป็นธุรกิจสีขาวถูกต้องตามกฎหมายทุกข้อเลยค่ะ ในเมื่อบริษัทแม่เราทำชื่อเสียงมาอย่างดี สามสิบ ปี เพราะนั้น Give More เป็นบริษัทลูกค่ะ เราดำเนินนโยบายเหมือนบริษัทแม่ของเรานะคะ ความประทับใจที่สองก็คือสินค้าค่ะ สินค้าของ Give More เนี่ยชาวบ้านชาวไทยนะคะสองปีที่โควิดระบาดเนี่ยมีปัญหาหนักมากเลยนะคะ ผลิตสินค้ามาแล้วไม่มีตลาดไม่มีที่จะขายนะคะ Give More รับค่ะนะคะ ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ เราไม่มีการเสียค่าแรกเข้านะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นธุรกิจแบ่งปันจริงๆนะคะ ความประทับใจที่สามในใน Give More ก็คือแผนการตลาดที่สุดยอดมาก จ่ายสูงสุดเลยนะคะ จ่ายทั้งเงินสดและก็ e-voucher และที่สำคัญนะคะ เป็นเงินด่วนเลยค่ะ จ่ายเดือนละสองครั้งเลยนะคะเอ่อเงินสดเนี่ยนะคะเราก็ไปใช้จ่ายทั่วๆไปได้เลย ส่วน e-voucher เนี่ยนะคะ เรานำ e-voucher เนี่ยมาซื้อสินค้า ก็เป็นคะแนนคืนมาให้ คืนเป็นเงิน คืนเป็นคะแนน คุณจะมีเงินหมุนเวียนใช้ไม่ขาดมือเลย ตลอดชาติ ถึงลูกถึงหลานและที่สำคัญกว่านั้นนะคะ Give More สามารถโอนเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ เรียกว่าเลี้ยงตัวเราทั้งชีวิตตลอดชีวิตเราแล้วนะคะ แล้วยังส่งเป็นมรดกถึงลูก ส่งเป็นมรดกถึงหลานได้ด้วยนั่นก็คือนะคะแผนการตลาดที่ดีของ Give More นะคะและดีที่สี่นะคะดีนี้สำคัญที่สุดคือการฝึกอบรมที่ดี มีระบบมาช่วยในการทำงาน คุณจะเก่งหรือไม่เก่งจะเรียนจบต่างระดับไหนมาก็แล้วแต่คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เท่าเทียมกันทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ก็คือความประทับใจใน Give More แล้วดิฉันเข้ามาไม่นานนะคะ ดิฉันไม่เก่งนะคะ อายุก็ หกสิบหก ปีแล้ว แล้วก็เป็นผู้สูงวัยแล้วด้วยค่ะ ไม่เก่งเรื่องออนไลน์เลย แต่ทำไมขึ้นตำแหน่งสูงสุดของ Give More ได้ ในเวลาอันสั้น เพราะว่า Give More เป็นแพลตฟอร์มนะคะ เป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขามีระบบที่ช่วยเราเรียกว่า Academy ค่ะ Academy เนี่ยเหมือนเรามีเลขานุการส่วนตัว เอาไว้ทำงานให้เราในขณะที่เราหลับและเราตื่น เขาจะรายงานให้เราตลอดเวลา มีคนสมัครเข้ามาเท่าไหร่ ตอนนี้โบนัสคุณได้เท่าไหร่ ตอนนี้ e-voucher คุณได้กี่บาทแล้ว เห็นไหมคะว่าง่ายมาก Give More เนี่ยเตรียมให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะนะคะทุก อาชีพตั้งอาชีพอะไรก็ได้ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ท่านมีสิทธิ์ที่จะมาร่วมธุรกิจกับ Give More ของเราได้เลยนะคะ Give More เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยเพื่อคนไทยและจะก้าวไกลไปสู่สากลทั่วโลกค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมธุรกิจกับ Give More ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ